ต่ายชุติมาเคลื่อนไหว หลังทิมพิธาแอฟเสิร์ฟโมเมนต์ชวนจิ้น หลายคนกำลังฟินกับโมเมนต์ทิมพิธาแอฟทักษอรที่มีภาพร่วมเฟรม พร้อมหน้าลูกสาวทั้งสองคน ด้านอดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมาก็มีความเคลื่อนไหวในไอจีส่วนตัวเช่นกัน เป็นอีกหนึ่งคู่คนดังที่ถูกจับตาความสัมพันธ์สำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอรและว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย อย่างทิมพิธา แม้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่จะออกมายืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ก็ยังมีแฟนคลับที่คอยตามลุ้น และเชียร์ให้ทั้งคู่เลื่อนสถานะเกินเพื่อน ล่าสุดทิมพิธาเสิร์ฟโมเมนต์ตามคำขอแฟนๆ โดยได้โพสต์ภาพร่วมเฟรม แอฟทักษอรพร้อมลูกสาวของทั้งคู่ ระบุแคปชั่นว่า Good to see you today และแท็กไปหา IG ของแอฟทักษอรซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ดีใจที่ได้พบคุณในวันนี้นะ ด้านสาวแอฟก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์แบบเรียบง่าย แต่ทำให้แฟนๆ ฟินกันทั่วหน้าว่า เช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย พร้อมกับอีโมจิหน้ายิ้มทำเอาโซเชียลแตกอีกครั้ง ต่ายชุติมาเคลื่อนไหวหลังทิมพิธาแอฟมีภาพร่วมเฟรม ในขณะที่อดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมาที่ก่อนหน้านี้เดินสายให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆ ถึงเรื่องราวที่หลายคนอยากรู้ เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับอดีตสามีทิมพิธา พร้อมกับออกมาโต้ว่าไม่ได้ก่อกระแส ยืนยันไม่ได้คิด return และตอนนี้ตนก็มีคนพิเศษที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ แต่ยังไม่รีบเปิดตัวเพราะต้องการดูกันไปยาวๆก่อน เรียกว่าดับฝันกองเชียร์ที่อยากให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง หลังจากทิมพิธาโพสต์ภาพร่วมเฟรมแอฟทักษอรผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ด้านของต่ายชุติมาก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน โดยเธอได้แชร์ภาพใน IG Story ของตัวเอง ซึ่งเป็นภาพจากบัญชีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ที่โพสต์ภาพของต่ายกับหนุ่มปริศนา พร้อมบอกว่าหนุ่มคนนี้คือแฟนใหม่ของเธอนั่นเองทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ยินดีกันเป็นจำนวนมาก ต่ายโต้ข่าวมีภาพคู่หนุ่มคนพิเศษ โดยต่ายชุติมาออกมาแก้ข่าวในทันทีว่า ภาพที่เห็นนั้นไม่ใช่คนที่เธอกำลังคุยด้วย พร้อมระบุข้อความว่า ประกาศประกาศ โปรดอย่าเข้าใจผิดกันนะทุกคน พี่เขามาขอถ่ายรูปด้วยเฉยๆ #สำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รายงาน เอาเป็นว่าด้านของต่ายชุติมาเองยังไม่มีการเปิดตัวหนุ่มคนใหม่แต่อย่างใด คงต้องรอลุ้นกันว่า สาวต่ายจะยอมใจอ่อนเปิดตัวคนพิเศษตอนไหน